ความเป็นมากว่าจะมาเป็นหนูวันนี้
ค่ะ
แล้วได้ยินว่าเขาเรียกฉายาหนูด้วยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มต้นเลยคือฉายาสาวแกร็บค่ะ
อืม อ่ะ
ต่อให้คุณเข้า TikTok แล้วพิมพ์ว่าสาวแกร็บก็คือขึ้นค่ะ
ขึ้นฟลุปเห็นหน้าเลย
ขึ้นฟลุปใช่ค่ะว่าอ๋อคนนี้แหละสาวแกร็บในตำนานนะคะ
เออ แล้วดราม่าล้วน
ดราม่า <laughs> แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นดราม่าที่มันทำให้เรามีตัวตนจนถึงทุกวันนี้นะคะใช่
ๆเออ
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรามีคนรู้จักมากขึ้น มันก็ต้องมีทั้งฝ่ายที่เขาชอบแล้วก็ไม่ชอบเราใดๆแล้วก็คือเราก็ให้เขาเห็นว่าทัศนคติของเราเป็นแบบนี้
อืม
ให้เวลาเป็นการตัดสิน
เห็นไหมคะ
โอเคค่ะ
ก็คือแล้วที่ว่าดราม่าสาวแก๊ปมันดราม่าจากอะไรถึงได้แบบว่าสาวแก๊ปดราม่านู่นนั่นเอาจริงๆอ่ะพี่ก็รู้จักกับคุณอิมเนาะคุณอิมก็แบบว่าเนี่ยน้องเขาโดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังว่าดราม่าอะไรทำไมขนาดนั้น
ค่ะ โอเคค่ะ ต้องเริ่มก่อนเลยว่าตำนานสาวแกร็บเนี่ยมาได้ยังไง
อืม
ก็คือเมื่อก่อนนะคะ
อืม
เริ่มต้นจากการเข้าวงการอาหรับเลยก็คือเป็นแกร็บมาก่อน เป็นการขับแกร็บขับโบเลยค่ะ
คือพา
พา
ลูกค้าไปเที่ยว
ใช่ค่ะ เราเปิดแอปพลิเคชันขับก่อน
โอเค โอเค
โดยที่ตอนแรกเรายังไม่รู้จักอาหรับ ไม่เคยรู้จักอาหรับเลย
อืมอืม
ไม่เคยคิดว่าจะมาเข้าสายอาหรับเลย
อืมอืม
มีวันหนึ่งก็เราก็เปิดแอปเนี่ยแหละค่ะแกร็บเนี่ยแหละเราก็ขับจนไปเจออาหรับคนหนึ่งชาติหนึ่ง
อ่า
ธงสีเขียว พอจากนั้นเสร็จเขาก็ยิ้มนั่งยิ้มหวานมองหน้าเราเราก็เฮ้ตานี้เป็นอะไร
เออเออ
เป็นอะไรมากไหมเพราะว่าเราไม่เคยเจอคนที่แบบ sweet ขนาดนี้
เออ
แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าเธอมาขับรถให้อาหรับสิเธอนะ สวยอัธยาศัยดีพูดเก่งยิ้มน่ารักนะ แล้วก็
เออ
หุ่นเธอเนี่ยไทยอาหรับ
เออ
เราก็นึกในใจเอ๊ะฉันอ้วนขนาดนี้ฉันไทยอาหรับหรอ
เออเออ
แล้วตอนนั้นคือใส่กางเกงขาสั้นด้วย คือเราไม่รู้ว่าอาหรับต้องแต่งตัวเรียบร้อยหรืออะไรเงี้ยแต่เรา feel ใส่กางเกงขาสั้นชิลๆสบายๆสไตล์ไทยๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าลองสิลองมาเข้าสายอาหรับสิลองมาขับรถให้อาหรับสิจะทำอาชีพให้เธอได้ดีมากจะทำเงินให้เธอได้ดีมาก
อืม
จากนั้นเขาก็สอนค่ะเขาก็ขอ contact เรา แล้วเขาก็สอนเราว่าต้องโหลดแอปนี้แอปนี้แอปนี้มานะ
อืม
แล้วลง story บ่อยๆนะคนจะรู้จักเธอ
โอ้ถือว่าเขาเป็นครูเลยนะ
ใช่ค่ะเขาเป็นครู จนทุกวันนี้เขาก็ยังคุยกับเราอยู่นะคะ
เออ โอ้น่ารัก
ใช่น่ารักมากบ้านธงเขียวค่ะเขาเป็นคนที่น่ารักมาก
ค่ะ บ้านธงเขียว
เป็นต้นกำเนิดของการเข้าวงการอาหรับ
ค่ะ อืมนานไหมนานไหมนานแค่ไหนแล้ว
3 ปีค่ะ
3 ปีก็ไม่นานเนาะน่าจะเหมือนจบโควิดมาใหม่ๆป่ะช่วงนั้นเออเออ
ใช่ไม่นานค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะจบโควิดมาแล้วก็เหมือนเราเจอมรสุมชีวิตมาแล้วเราก็เลยได้มาขับแกร็บ
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้มาเจอกับเนี่ยแหละค่ะอาหรับ
พ่อหนุ่มคนนี้
ใช่ค่ะ
อืมก็เลยกลายเป็นสาวแกร็บเกิดจากตรงนี้
ใช่ใช่ก็กลายเป็นสาวแกร็บในตำนาน
อ่า โอเคนะคะอันนี้คือเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึง search ใน TikTok แล้วเจอหนูว่าตำนานสาวแกร็บเพราะอะไรคำนี้มัน